ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน Application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด Application ได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะกับช่วงนวัตกรรมทางด้านการเกษตรนะคะซึ่งวันนี้คุณวัชรินทร์แก้วนอกจะพาคุณผู้ชมมารู้จัก
ค่ะ
อาอาอาจารย์สัมพันธ์พิพัฒน์วรการค่ะแล้วก็ท่านนะคะได้ทำเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้อบรมเพาะเห็ดถั่งเช่าโอ้โห
ค่ะ อืม
ที่สำคัญนะคะยังอบรมในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกอีกด้วยนะคะเกษตรอินทรีย์เกษตรไร้สารพิษโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ มาครบครันเลยทีเดียว
อยากจะบอกว่าเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ เฟสวิลฟาร์ม ฟาร์มเล็กๆ ที่เปิดให้โอกาสให้คนเมืองอย่างเรา ได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำการเกษตร ว่าแต่ในเฟสวิลฟาร์มจะมีการทำเกษตรแบบไหนนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ที่เฟสวิลฟาร์มในซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งนี้นะครับ ได้มีการเปิดอบรมให้สำหรับคนที่สนใจเรื่องของการทำการเกษตร ได้มีแหล่งเรียนรู้และห้องทดลองฝึกปฏิบัติกันจริง โดยมีตั้งแต่การปลูกเมลอน การเพาะเห็ดถั่งเช่า การปลูกผักไฮโดรโปนิก และการทำเกษตรอินทรีย์
ฟาร์มของเฟสวิลฟาร์มเราเนี่ย เป็นฟาร์มแบบ เป็น open farm ฟาร์มเปิด แต่เป็นฟาร์มเขาเรียกว่าเป็นฟาร์มผสม คือผสมระหว่างเกษตรอินทรีย์ เกษตร ไอเขาเรียกว่า เกษตรกรรมแบบไฮโดรโปนิกแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ เกษตรแบบวิถีพอเพียง เอาทั้งสามอย่างมาผสมผสาน แล้วเราก็ปลูกพืช หลากหลาย ให้ทุกคนมาเรียนรู้ ก็คือเปิดโอกาสให้คนได้ ปลูกพืชเป็น ปลูกไว้กินเอง ปลูกไว้ทำธุรกิจเล็กๆ หรือจะปลูกเป็นสเกลใหญ่ก็ได้ เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานของพืช ไล่มาจนถึงพื้นฐานของการป้องกันกำจัดแมลง ไปจนถึงการขาย เราอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ก่อน พอเรียนรู้เป็น ค่อยมาเลือกว่าตัวเองชอบแบบไหน แล้วค่อยออกไปทำของตัวเองอะไรแบบเนี้ย สุดท้ายก็เลยกลายเป็นเหมือนโรงเรียน เล็ก ๆ เลย ใครมาเนี่ยมาทุกวันมาทุกวันเนี่ย มาเพื่อ เขาบอกมาปลูกพืชอย่างยกตัวอย่างเช่นวันนี้มาเมลอน มาห้าอาทิตย์ไม่ซ้ำกันหรอก วันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ แต่เรื่องเมลอนเรื่องเดียว เพราะฉะนั้นเราเหมือนเป็นมหาวิทยาลัยมากกว่า เป็นแบบ ที่สอนอะเหมือนคณะเล็ก ๆ สอนคนให้ทำเป็น สอนคนให้รู้ สอนคนให้ทำได้ แต่เราเปิดให้คนทั่วไปเข้ามา
นอกจากจะเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตแล้ว ยังเป็นแหล่งทดลองค้นหาตัวเอง ว่าการทำการเกษตรแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเรา กับพื้นที่ที่เรามีอยู่
ถ้าใครสนใจนะ ไม่มีอะไรมากมายเลยโทรมาบอกจะมาเรียนวันไหนเราแค่เช็คจำนวนคนนิดนึง เพราะบางทีมาเป็นร้อยเลยไม่มีที่นั่งฟาร์มเราเล็กๆเราก็อาศัยที่ว่าถ้าสนใจจริงก็มาเถอะ มาได้ทุกวันเลย ตั้งแต่จันทร์จนถึงวันอาทิตย์มาเรียนเถอะ ถ้าไม่ใช่ตรงวันอบรม คนก็มาขอทำงานเรามีงานให้ทำเลย ทำจริงๆเลยปฏิบัติจริง ไม่ต้องรอวันอบรมถ้าว่างไม่รู้จะทำอะไรมาเลย มาได้ทุกวันก็จะมีคนอยู่หลายคนที่เขาแบบ อีกสามเดือนจะไป ทำฟาร์มของตัวเองก็จะมาที่นี่ ยอมเป็นแบบ คนงานเลยทำตลอด เนี่ยเราก็ ให้ทำเลยถ้าปฏิบัติได้ทำได้เขาก็สามารถที่จะ กลับไปทำเองได้ แต่ถ้าสนใจก็โทรมาหรือเข้าใน Facebook เข้าในเว็บไซต์เรามีบอทของ เฟซวิวฟาร์ม ติดต่อมาได้
นี่แหละครับก็คืออีกหนึ่งทางเลือกของคนที่รักการเกษตร ที่ชื่นชอบในการปลูกผักปลูกเมลอนนะครับ ใครสนใจนะครับก็เข้ามาที่ เฟรชวิลล์ ฟาร์ม รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด ได้เลยครับ พบกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ใครสนใจนะคะ
ค่ะ
อย่างที่น้องต้าหรือว่าคุณวัชรินทร์แก้วนอกได้บอกกันไปว่าไปพบกันได้ที่
ต้า ค่ะ
Fresh View Farm นะคะ รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปดนั่นเอง
ใช่ใกล้ๆ
ไม่ไกลนะอืม
เนาะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเดินทางเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะว่าตัวเองเนี่ยชอบในการปลูกผักสไตล์แบบไหนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าในช่วงของ อาร์ เอส ยู Society วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติค่ะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเด่นอยู่ประเสริฐนะคะคณบดีวิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ